โดยซาโตริมีลักษณะคล้ายกับลิงพื้นเมืองรุ่นใหญ่ที่พบในภูมิภาค การโต้ตอบซาโตริปรากฏต่อนักเดินทางบนถนนบนภูเขา หรือผู้คนที่อาศัยอยู่ในกระท่อมบนภูเขาที่ห่างไม้มลาย หากมีโอกาสเกิดขึ้นพวกเขายินดีที่จะรับประทานอาหารกับทุกคนที่สามารถจับมือได้ ในกรณีที่พวกเขาพบหญิงสาวที่โดดเดี่ยวพวกเขามักจะพาเธอขึ้นไปบนภูเขา และข่มขืนเธอ ซาโตริเป็นที่รู้จักกันดีที่สุดในเรื่องความสามารถที่แปลกประหลาดในการอ่านความคิดของผู้คน และจากนั้นก็พูดความคิดของพวกเขาได้เร็วกว่าที่แต่ละคนจะสามารถพูดออกมาได้ด้วยตัวเอง ทำให้การล่าหลอกล่อ หรือหลบหนีจากซาโตริที่หิวโหยเป็นเรื่องยากมาก อย่างไรก็ตามสิ่งที่ไม่คาดฝันควรเกิดขึ้นเช่นการถูกวัตถุโดยไม่คาดคิดซาโตริตกใจมาก และวิ่งหนีไม้มลาย วิธีเดียวที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้โยไคกินเข้าไปคือการทำให้จิตใจว่างเปล่า ด้วยความคิดที่จะอ่านไม่ได้ซาโตริเบื่อหน่าย และเดินจากไป ชื่อซาโตริหมายถึงการตรัสรู้ ตามความหมายของศาสนาพุทธ ซาโตริที่มีความสามารถในการอ่านความคิดที่แปลกประหลาดถูกมองว่าเป็นสัตว์ที่รู้แจ้งแก่นักเดินทอ นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับวิธีการหลบหนีของซาโตริด้วย การรู้แจ้งที่แท้จริงมาจากการทำให้จิตใจฟุ้งซ่านความคิดทางโลกเช่นเดียวกับความรอดจากซาโตริที่ต้นกำเนิดของซาโตริไม่ชัดเจนทั้งหมด สารานุกรมสมัยเอโดะเกี่ยวข้องกับซาโตริกับยามาโกะลิงจากทางตะวันตกของจีน และจับผู้หญิงไปข่มขืน นอกจากนี้ยังมีการตั้งทฤษฎีว่าซาโตริเป็นลูกพี่ลูกน้องของยามาบิโกโยไคที่มีลักษณะคล้ายลิงอกนา ความสามารถของซาโตริในการอ่านความคิดของผู้คน และความสามารถในการเลียนแบบ ดูดีดู คำพูดของยามาบิโกะนั้นมีรากฐานมาจากคติชนวิทยาเดียวกัน นักคติชนวิทยาล่าสุดได้เสนอว่าซาโตริเป็นเทพเจ้าบนภูเขาของศาสนาโปรโตชินโตโบราณซึ่งได้รับความ ดิฉันก็ขอฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ